ถ้าไม่มีจิตที่คิดบัญญัติใดๆก็มีไม่ได้ทั้งสิ้น ถ้าไม่มีจิตที่คิดบัญญัติใดๆก็มีไม่ได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะหลากหลายยังไงในอดีตในปัจจุบันในอนาคตรูปเป็นรูปจึงเป็นรูปขันธ์นี่อย่างหนึ่งนะคะ ส่วนที่เหลืออีกสี่ขันธ์เป็นนามธรรม และนามธรรมที่เกิดดับก็มีจิตและเจตสิก เพราะฉะนั้นสำหรับจิตทั้งหมดเป็นวิญญาณขันธ์ จะใช้คำว่าจิตจะใช้คำว่าวิญญาณจะใช้คำว่ามโนจะใช้คำว่ามนัสก็คือจิตแต่โดยนัยยะของขันธ์นะคะ จิตทุกประเภทนะคะทุกขณะที่เกิดขึ้นเป็นวิญญาณขันธ์ เพราะฉะนั้นรูปขันธ์หนึ่งวิญญาณขันธ์หนึ่งเหลืออีกสามขันธ์เป็นเจตสิก
ท่านอาจารย์ฮะถ้าอย่างนั้น ถ้าปรมัตถ์ไม่มีบัญญัติก็มีไม่ได้
บัญญัติมีเมื่อไหร่ เมื่อจิตคิดเท่านั้นเองถ้าไม่มีจิตที่คิดบัญญัติใดๆก็มีไม่ได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะหลากหลายยังไงในอดีตในปัจจุบันในอนาคตรูปเป็นรูปจึงเป็นรูปขันธ์นี่อย่างหนึ่งนะคะ ส่วนที่เหลืออีกสี่ขันธ์เป็นนามธรรม และนามธรรมที่เกิดดับก็มีจิตและเจตสิก เพราะฉะนั้นสำหรับจิตทั้งหมดเป็นวิญญาณขันธ์ จะใช้คำว่าจิตจะใช้คำว่าวิญญาณจะใช้คำว่ามโนจะใช้คำว่ามนัสก็คือจิตแต่โดยนัยยะของขันธ์นะคะ จิตทุกประเภทนะคะทุกขณะที่เกิดขึ้นเป็นวิญญาณขันธ์ เพราะฉะนั้นรูปขันธ์หนึ่งวิญญาณขันธ์หนึ่งเหลืออีกสามขันธ์เป็นเจตสิก
ท่านอาจารย์ฮะถ้าอย่างนั้น ถ้าปรมัตถ์ไม่มีบัญญัติก็มีไม่ได้
บัญญัติมีเมื่อไหร่ เมื่อจิตคิดเท่านั้นเองถ้าไม่มีจิตที่คิดบัญญัติใดๆก็มีไม่ได้ทั้งสิ้น
ที่อาจารย์บอกปรุงแต่งเลยผมก็จะว่ามันเป็นเนื้อความของพระอภิธรรมปิฎกทั้งปิฎกอยู่ในสี่คำนี้เอง ไม่ใช่ว่าย่อคำ
ถ้าพูดถึงย่อจริงๆนะคะทุกอย่างเป็นธรรมะก็เหลืออย่างเดียวแต่ทีนี้ที่ใช้คำว่าจิตเจตสิกรูปนี่ก็คือการจำแนกออกไปว่าแม้กระทั่งนามธรรมนี่ก็มีความต่างกันก็คือนามธรรมก็แยกเป็นจิตแยกเป็นเจตสิกแล้วก็เป็นพระนิพพานพระนิพพานซึ่งเป็นนามธรรมแต่ก็ยังไม่ใช่นามธรรมซึ่งเป็นสภาพรู้ส่วนรูปธรรมนี่ไม่ว่าจะเป็นรูปใดๆก็ตามก็ทุกอย่างก็จะต้องเป็นรูปธรรมนะคะ ก็จึงจำแนกออกมาโดยลักษณะที่ละเอียดก็เลยได้ จิตเจตสิกรูปนิพพาน
ในส่วนของพระไตรปิฎกที่ท่านแสดงเอาไว้ทั้งที่เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสามปิฎกก็ไม่พ้นจิตเจตสิกรูปแล้วก็พระนิพพานเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีจริงแล้วก็มีสภาวะลักษณะงั้นสภาพธรรมะที่มีจริงก็คือจิตเจตสิกรูปแล้วก็พระนิพพานค่ะ
คือไม่ใช่มีใครไปแยกแต่ลักษณะของธรรมะนั้นเป็นอย่างนั้นก็ทรงแสดงตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้นว่าจิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูปไม่ใช่นิพพาน นิพพานก็ไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูปรูปก็ไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิก เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรมจึงมีสี่
รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนั่นเกิดและดับดังนั้นก็ไม่จริง เพราะว่าพระนิพพานเป็นสภาพที่เที่ยงใช่ไหมคะ แต่ว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเนี่ยไม่เที่ยงถึงไม่จริง
เกิดมาระดับแล้วตลอดเวลาขณะนี้หาอีกไม่ได้ไม่กลับมาอีกเลย แต่หลงเข้าใจว่ายังมีอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นพื้นฐานสำคัญที่สุดก็คือเข้าใจปรมัตถธรรมสาม เป็นขันธ์ห้าคือ รูปเป็นรูปขันธ์จิตเป็นเวทนาขันธ์ที่เหลือก็ต้องเป็นเจตสิกทั้งสามขันธ์นะคะแล้วก็ขอให้เราคิดถึงความจริงว่าการที่ทรงจำแนกเป็นขันธ์ห้าเพราะอะไร ขณะนี้ค่ะอะไรสำคัญมาก สำหรับทุกคน คุณวิชัยคะ
ตามความคิดเห็นนะครับ ก็คือจิต แต่ว่าถ้าไม่มีจิตก็คือไม่รู้อะไรเลยในโลกนี้ครับ
ค่ะ และเวลาที่คุณวิชัยกำลังสนุกมากอร่อยมากคิดถึงจิตหรืออะไร
ก็ยินดีความชอบยินดีพอใจกับสิ่งที่เราติดข้องตรงนั้นอยู่
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วถ้าทราบว่าสิ่งหนึ่งนะคะซึ่งมีจริงและเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่สุดคือความรู้สึก ไม่มีใครอยากเป็นทุกข์ ห่างไกลแสนไกลทั้งทุกข์กายทุกข์ใจนี่คือความปรารถนา เพราะฉะนั้นก็ปรารถนาโสมนัส คือความรู้สึกเป็นสุขเนี่ยนะคะแสวงหาทุกอย่างเพื่อความรู้สึกอันนี้ ทำไมทำอาหารอร่อยอร่อยนะคะ ค่ะ ทำไมไปซื้อของสวยๆงามๆทำไมประดิษฐ์อะไรทุกอย่างให้น่าดูน่าพอใจ จะเห็นได้ว่าเพื่อสภาพธรรมะที่มีจริงอย่างเดียวนะคะคือความรู้สึก ความรู้สึกมีจริงค่ะแต่ไม่ใช่จิต จิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งลักษณะของสิ่งที่ปรากฏสิ่งที่จิตกำลังรู้เนี่ยนะคะเรียกว่าอารมณะหรืออารัมภณะเป็นที่มายินดีของจิตเพราะจิตจะไม่พรากจากอารมณ์เลย จิตเกิดขึ้นต้องไปสู่อารมณ์ต้องมีอารมณ์ เพราะฉะนั้นสำหรับอารมณ์ทั้งหลายที่จิตรู้เนี่ยนะคะถ้าอารมณ์นั้นไม่ดีจิตก็ ไม่เป็นสุขเลยนะคะแล้วเราก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นบ่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนแสวงหาต้องการที่สุดคือโสมนัสเวทนา ความรู้สึกสบายใจนะคะทางกายก็เป็นสุขเวทนา ถ้าไม่ได้อะทุกขมสุขก็ยังดีใช่ไหมคะคือเฉยๆขออย่าให้เป็นโทมนัสหรือทุกข์ทางกายเลยไม่มีใครต้องการเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าที่เราแสวงหารูปและติดในรูปเพราะเราอยู่ในภูมิภพที่มีรูปขันธ์ เราไม่ได้อยู่ในภูมิซึ่งมีแต่จิตเจตสิกไม่มีรูปเลย เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งก็จะเห็นรูปทางตาได้ยินเสียงรูปทางหูได้กลิ่นรูปทางจมูกได้ลิ้มรสรูปทางลิ้นได้กระทบสัมผัสรูปทางกาย แล้วจะให้เราติดข้องอะไรถ้าไม่ติดข้องในสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งมีอยู่เป็นปกติในชีวิตประจำวัน และก็สิ่งที่พอใจที่สุดคือความรู้สึกที่เป็นสุข หรือโสมนัสอันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธนะคะ เพราะฉะนั้นเวทนาเจตสิก เป็นเจตสิกหนึ่งประเภทในเจตสิกทั้งหมดห้าสิบสองประเภทเป็นเวทนาขันธ์ ทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นเวทนาประเภทใดเป็นส่วนของเวทนาจะไม่เป็นส่วนของธรรมะอื่นเลยเป็นเวทนาเจตสิกซึ่งเป็นเวทนาขันธ์ เพราะฉะนั้นถามว่า เวทนาเจตสิกที่ไม่เป็นเวทนาขันธ์มีไหมคะ การศึกษาธรรมะเนี่ยใครจะไปเปลี่ยนแปลงยังไงก็ไม่ได้นะคะความจริงเป็นอย่างนั้นก็ต้องตรงตามความเป็นจริงอย่างนั้นว่าสภาพธรรมะที่รู้สึกไม่ว่าจะเป็นรู้สึกเฉยๆรู้สึกดีใจรู้สึกเสียใจรู้สึกเป็นทุกข์เป็นสุขนั่นคือความรู้สึกซึ่งมีจริงประเภทหนึ่งนะคะคือเป็นเวทนาเจตสิก แล้วก็เป็นเวทนาขันธ์ด้วยหมายความว่าไม่ปะปนกับเจตสิกอื่นเลยแล้วก็ที่ทรงแสดงอย่างนี้นะคะต่อจากนี้ก็จะทราบว่าเพราะอำนาจของความยึดถือ เราต้องการอะไรถ้าไม่ใช่รูป เห็นไหมคะว่าเราติดในรูปเกิดมาก็ด้วยความไม่รู้เนี่ยค่ะอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขาร ถ้าจะใช้ชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทะก็ใช้ได้แต่ถ้าไม่ใช้แต่ใช้โดยความเข้าใจว่าเกิดมาไม่รู้นะคะไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ เพราะเหตุว่าถ้าใช้คำว่ารู้ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ ถูกเข้าใจถูกนะคะหรือว่า เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ถ้าเป็นปัญญา ปัญญากับอวิชชาตรงกันข้ามกัน ถ้าบอกว่าอวิชชาคือสภาพที่ไม่สามารถเข้าใจถูกไม่สามารถเห็นถูกไม่เห็นถูกไม่เข้าใจถูกในอะไร ไม่ใช่ลอยๆใช่ไหมคะในสิ่งที่กำลังปรากฏ เช่นในขณะนี้ค่ะมีความเห็นถูกมีความเข้าใจถูกในเห็นที่กำลังเห็นหรือเปล่า ตรงตามความเป็นจริง ถ้าไม่มีความเข้าใจถูกไม่มีความเห็นถูกนะคะเคยได้ยินคำว่าอวิชชาแต่ไม่รู้ว่าอวิชชาเมื่อไหร่มีลักษณะอย่างไร แต่ขณะนี้เราไม่ได้เรียนเรื่องคำเฉยๆนะคะแต่คำส่องถึงลักษณะของปรมัตถธรรมซึ่งต่างกัน ขณะนี้ไม่รู้ความจริงของเห็น ลักษณะที่ไม่สามารถรู้ได้ไม่ใช่ลักษณะของปัญญา แต่เป็นลักษณะของสภาพธรรมะอย่างหนึ่งซึ่งมีจริงๆและสภาพธรรมะนี้ซึ่งเป็นอวิชชานะคะไม่สามารถจะรู้ถูกเห็นถูกไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังเผชิญหน้าซึ่งกำลังเป็นอารมณ์ได้เลย มีไหมคะอวิชชา มีเมื่อไหร่พอจะรู้ได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าขณะใดที่มีอวิชชาขณะนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ภายหลังธรรมะทั้งหมดนี่ค่ะก็จะสอดคล้องกันและจะทำให้เราเข้าใจจริงๆไม่ใช่เข้าใจโดยชื่อปฏิจจสมุปบาทะและเอามาเรียงกันแล้วก็โยงกันไปเป็นข้อๆนะคะแต่ว่าอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ต้องเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆ
ท่านอาจารย์นะคะกลับมาที่เวทนานะคะหนูเคยได้ยินคุณอลันไดรเวอร์ซึ่งท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะท่านเคยพูดว่าเวทนานี้เป็นตัวที่ร้ายที่สุด ใช่ใช่หรือไม่คะ
คุณอลันไดรเวอร์ใช้คำว่าเจ้าตัวร้าย เพราะว่าทุกคนติดในเวทนาที่เป็นสุขเนี่ยมากนะคะแสวงหาดิ้นรนกระทำสังขารทั้งหลายทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ได้เวทนาที่เป็นสุข เราพูดทีละอย่างเช่นเราพูด